Xpander Cross Hybrid คันนี้นะครับเป็นสีเขียวบรอนซ์นะครับตามสมญานามเขาเลยนะครับสีเขียวเหนียวซับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
รถคันนี้นะครับเป็นสีเขียวบรอนซ์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทางข้างนอกข้างในนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่อยากจะให้ดูนะครับนั่นคือเจ้าชุดแต่งของคันนี้ก่อนเลยในรถ Xpander Cross นะครับทั้งรุ่นไฮบริดและรุ่นน้ำมันนะครับชุดแต่ง Vision เนี่ยเป็นตำนานเลยนะอ่าเป็นตำนานที่ว่าเนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วชอบส่วนผมก็ชอบแล้วเวลาได้ติดตั้งเข้ากับรถของลูกค้าแล้วเนี่ยโหมันยิ่งดู perfect เข้าไปใหญ่นะครับสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือตรงนี้ครับไฟ daylight นะครับที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนคำว่าติ๊กถูกครับและมาพร้อมกับดีไซน์ของเขานะครับคือเจ้าตัวนี้นี่เส้นสปอร์ตสีแดงนี่ครับปกติเราจะคาดกันยาวๆเลยซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอันนี้ไม่ต้องเลยแถบเดียวตรงๆนิ่งๆเนียนๆแล้วจบ หยุดหล่ออยู่ตรงนี้เลยครับผมเฮ้ยเป็นไงขนาดชุดแต่งยังหล่อเลยนี่และสำหรับด้านหน้าเนี่ยครับจะมีจุดเว้าจุดโค้งนะครับคือมิติของรถเนี่ยครับมีด้านบนด้านล่างและตรงกลางเนี่ยเป็นสีเขียวสีเดียวกับตัวรถนะครับก็ทำให้รถนั้นดูมีเสน่ห์และดูเท่ยิ่งขึ้นด้วยอ่าและในชุดแต่ง Vision นะครับไม่ได้หล่อแค่ด้านหน้าอย่างเดียวครับด้านหลังเขาก็เท่ด้วยนี่ด้านหลังเนี่ยเป็นท่อคู่เหลี่ยมซ้ายขวาแบบนี้นะครับเป็นคู่ซ้ายและคู่ขวานะครับซึ่งเป็นขวัญใจมหาชนหลายๆคนชอบแน่นอนอ่ะการดีไซน์ของเขาเนี่ยทำให้ชุดแต่งนั้นเนี่ยดูแข็งแกร่งแล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นด้วยนะอ่ะสเกิร์ตด้านซ้ายและขวาสำหรับชุดแต่งนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ติดทั้งซ้ายทั้งขวามีคำว่า Vision เป็นโลโก้ของเขาด้วยนั่นเองพูดถึงเรื่องความหล่อของชุดแต่งมาเยอะแล้วนะครับขออนุญาตพูดถึงความสะดวกสบายความเจ๋งของรถคันนี้นิดหนึ่งอ่ะภายในคันนี้นะครับผมติดตั้งจอหน้าขนาด สิบ นิ้วเป็น Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับจอรุ่นนี้นะผมอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดมีกล้องรอบคันหรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามาด้วยเจ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเราเห็นภาพรอบคันนะเจ้าตัวเขายังสามารถบันทึกภาพรอบคันได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวาบันทึกได้หมดดังนั้นนะครับหมดห่วงเลยกับการเดินทางของเรานะครับจากแทนที่เรามีกล้องหน้าเห็นด้านหน้าอย่างเดียวตอนนี้เรามีรอบคันและเห็นรอบทิศทางด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะและสำหรับจอหน้า Android ของเรานะครับผมได้ทำการอัปเกรดติดตั้งจอเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับซึ่งจอเพดาน สิบสี่ นิ้วนะครับเวลาเปิดมาเป็นไงครับเฮ้ยเป็นไงน้องๆหนูๆเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยบางทีงอแงงอแงเนี่ย happy entertain สะดวกสบายตลอดการเดินทางให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเฮ้ยเป็นไงล่ะยังไม่หมดกับเรื่อง entertain นะครับคันนี้นะครับได้มีการอัปเกรดติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้ามาด้วยเจ้าประตูท้ายไฟฟ้านี่ครับเป็นแบบกล่องทองกระบอกโช้คใหญ่ขึ้นการเปิดปิดอย่างนี้เลยนี่ smooth ค่อยๆเปิดค่อยๆปิดแบบนี้ครับและที่สำคัญนะครับถ้าจะพูดถึงความเขียวเหนียวซับเนี่ยเขียวตั้งแต่ด้านนอกไปถึงด้านในแล้วครับและด้านในเนี่ยเป็นเขียวแบบสุขุมด้วยโอ้ เป็น วี ไอ พี หก ดี มีไวนิลวางให้อีกชั้นหนึ่งแบบนี้ หมดปัญหากับเรื่องฝุ่นในรถนั่นเองนะครับ ไม่ว่าใครจะเดินขึ้นรถหลังจากนี้นะครับ เจ้าไวนิลเนี่ยจะทำหน้าที่ดักฝุ่นเอาไว้ แล้วเวลาเราเหยียบเนี่ยฝุ่นจะไม่ฟุ้ง อ่า นี่คือหน้าที่ของเขา ส่วนหน้าที่ของเราเอาฝุ่นที่เขาดักแล้ว ไปเคาะทำความสะอาดข้างนอกครับผม หมดปัญหาครับกับเรื่องฝุ่นในรถนะครับ หลังจากนี้ใครขึ้นรถมาเหยียบปึ้งฝุ่นไม่ฟุ้งครับผม อ่า และไอเทมสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอกับรถคันนี้นะครับ นั่นคือระบบ Blind Spot หรือระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเอง เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว และยังมีรถอยู่ในมุมอับสายตา จะมีเสียงแจ้งเตือนเราอ่าเพื่อบอกเราว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับคันนี้นะครับ ค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ใครสนใจรถคันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ชอบแต่งแบบนี้บอกมาเลย พิมพ์มาเลย สนใจโปรแต่งหนักจัดเต็ม